เอาเรื่องที่ร้อนแรงสุดๆตอนนี้ก่อนเลย
ครับ
ข้าว สิบ ปีนะฮะประเด็นข้าว
ครับ
สิบ ปีเนี่ยรัฐบาลดูเหมือนว่าจะเตรียมขายให้กับทางต่างประเทศ
ครับ
นะก็พูดถึงขนาดที่ว่าอาจจะเป็นแถบแอฟริกาที่เขาไม่มีจะกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็เอาข้าวล็อตเนี้ยที่มันอาจจะราคาถูกหน่อยไปขายเขาแต่แน่นอนนะว่าบางส่วนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันจะกระทบกับภาพลักษณ์ของข้าวไทยโดยรวมหรือไม่
ครับ ครับ ครับ
และยิ่งมีสื่อนะที่ส่งไปทดสอบและผลเบื้องต้นเนี่ยมันออกมาเนี่ยปรากฏว่ามันพบสารก่อมะเร็งจริงๆในเบื้องต้นนะฮะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวทางผลทางแลบเนี่ยไม่เกินหนึ่งสัปดาห์จะได้ออกมายืนยันกันนะฮะ
ครับ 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 ครับใช่ ครับ
ประเด็นตรงนี้เนี่ยต้องถามพี่แมวแบบนี้ว่าพอเห็นข่าวเนี่ยคุณภูมิธรรมมากินข้าวโชว์เนี่ยแวบแรกรู้สึกไงฮะ
ครับ แวบแรกก็รู้สึกว่าแม่มันเดินต่อไปยากนะ ตอนนี้อธิบายย้อนหลังไปนิด
อ่า ได้ครับ
พอท่านภูมิธรรมพี่อ้วนโผล่มาเนี่ย
อืม
มันก็มีปัญหาทางเครดิต
อืม
ที่จะให้สังคมเชื่ออยู่แล้ว
ยังไงฮะ
เพราะเราต้องย้อนไปว่าที่มาที่ไปรัฐบาลนี้สั้นๆ
ครับ
ทุกคนก็ลือเสียงลือเสียงเล่าอ้าง ว่ามาจากการอะไรเอ๊ะ มีดีลลับหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
ที่เรียกว่าดีลปีศาจที่ไปดีลกับ
เดียวปีศาจเลยนะ
ขุนนางไปดีลกับเรียกว่าทุนใหญ่
ครับ อ่า
แล้วจากนั้นมาเนี่ยปรากฏว่าพอดีผลการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ลงตัว
ครับ
ฉะนั้นไอ้ดีลปีศาจเนี่ยมันก็เลยส่อว่าจะล่ม
อืม
กลายเป็นจากไอ้ดีลลับดีลปีศาจกลายมาเป็นไอ้ดีลเฉาก๊วยแทนนะครับดีลเฉาก๊วยหมายความว่ามันมืดมนน่ะมันสีดำ
คืออะไรฮะดิวเฉาก๊วย โอ้
นะครับแต่ตอนนี้มันก็ทุลังเดินกันมา
เออ ครับ
มันก็เลยเป็นรัฐบาลข้ามขั้ว
อืม
เสียสัตย์เพื่อชาติ แล้วแกนนำที่การเดินเครื่องตรงนั้นน่ะเสียสัตย์เพื่อชาติเนี่ยก็คือท่านภูมิธรรมพี่อ้วนของผมเนี่ยนะครับ
อืม ใช่ครับ
ตอนนี้มันก็เลยทำให้ภาพเครดิตตรงนี้ของพี่อ้วนติดตัวไป
อ๋อ
คือเสียไปว่า น้ำหนักในการจะพูดจาอะไรนำเสนอต่อประชาชนเนี่ย
ครับ
คนก็บอกเฮ้ยเชื่อได้เหรออ่า
อืมอืม
แล้วตอนนี้ ย้อนมาถึงไอ้ประเด็นข้าวนี่แหละ
ครับ
พอสิบปีไอ้ตัวแบบที่นำเสนอโดยท่านภูมิธรรมในฐานะรองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์
ครับ
ก็จะมาทานเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น
อืม
ว่าไอ้ข้าวสิบปีเนี่ยที่เป็นคดีความมันแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย
ฮะ
มันยังทานได้อยู่เพราะถูกรัฐบาลสืบทอดอำนาจก็ใส่ร้ายว่าข้าวเน่า
ครับ
ข้าวไม่ดีนี่ก็เลยจะมาแกล้งก็เลยจะมาต้อง
อืม
พิสูจน์ทราบอ่าแต่ปรากฏว่าไอ้ตัวแบบตรงนี้แม่ไม่รู้ใครคิดให้
พิสูจน์ อ่า อ่า ยังไงฮะ
เพราะว่าการเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย จะทำให้เชื่อว่าข้าวนั้นมันเน่าไม่เน่าเนี่ยที่จริงภาระแบบเนี้ย มันควรจะใช้ตัวแสดงคือนักวิชาการ
อืม
นักวิชาการวิทยาศาสตร์
อ่าอ่าอ่า
ทางเรื่องโภชนาการทางเรื่องการเกษตร
ใช่ครับ อืม
ก็จะมาพิสูจน์ทราบให้เห็นว่าตรงเนี้ยนักเคมี
ครับ
ว่าตอนเนี้ยที่เมื่อกี้ออฟพูดไปไงก็บอกเอ๊ะ
ฮะ
มีสารก่อมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเราเปิดตัวแสดงเนี่ยที่ไม่ใช่ท่านภูมิธรรม
อืม
เพื่อไปพิสูจน์ว่าข้าวเนี้ยมันดีซะก่อนโดยใช้ตัวละครที่พี่ว่าไปเนี่ยอ่ามันก็จะเกิดถูกต้อง
ครับ มันจะไม่เป็นแบบนี้ คือถ้าสมมุติว่าเปิดมาเนี่ยอย่างวันเนี้ยสมมติวันที่ไปเปิดโกดังกันที่สุรินทร์เนี่ย
อ่าใช่ อ่าใช่ ใช่ครับ
ถ้าคนที่มายืนพูด
ใช่
ไม่ใช่คุณภูมิธรรม แต่ว่าเป็นนักวิชาการหรือนักวิทยาศาสตร์
ใช่ ถูกต้อง
มันจะออกอีกแบบหนึ่ง
อ่าใช่คือไปยืนชี้จริงแต่ถ้ามีองค์คณะ
อื ม ครับ
ที่เป็นพวกนี้เป็นคนอธิบายความ
อ่า
อ่า
ความน่าเชื่อถือจะมากกว่านี้
มันก็จะไปใช่แต่พออธิบายความยังไงเถอะนะตอนเนี้ยก็เหมือนอธิบายความว่าข้าวมันทานได้
อื ม ครับ
แต่ว่าก็บอกว่า แล้วทางวิทยาศาสตร์มันทำได้จริงๆนะเพราะว่าสมมติว่าทานได้ล้างเสร็จแล้วก็เข้าไปฟอกขาวได้
อืม ครับ
มันก็ดูเหมือนเป็นข้าวใหม่ได้แต่ปัญหาก็บอกว่าอ้าวแล้วจะเอาไปให้ใครทานนะ
อืม
เดิมทีก็เหมือนลับๆล่อๆจะขายแล้วก็ให้เป็นภาระของผู้ประมูลเนี่ย
ครับ
เอาไป
อืม
มันก็เกิดกระแสข่าวอีกอ้าวเฮ้ยแล้วถ้าไอ้คนประมูลเนี่ยไปฟอกข้าวเป็นข้าวขาวได้ดีเอ๊ะแล้วเกิดไปเอาข้าวดีปัจจุบันเนี่ยมาผสมสักสิบ
ฮะ อา
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แล้ววนกลับมาขายในประเทศเนี่ยอ้าว ชาวบ้านพวกเราจะรู้ไหมเนี่ย
คือไม่
ว่ามันเป็นข้าวอีกสิบปีหรือข้าวปัจจุบัน
ไม่ได้ไปขาย ไม่ได้ไปขายนอกจริงๆ
อ่าถูกต้อง
ตามที่ว่าอา
แล้วถ้าจะไปขายนอกเนี่ยเอ๊ะ ประเทศที่เขา ขายภายในเนี่ยก็คง
ครับ
เป็นปัญหาอยู่แล้วล่ะเพราะประชาชนจะถามว่าเฮ้ยเราอดอยากถึงไม่มีข้าว
อืม
<laughs> ปกติจะทานเหรอต
ครั้บ
องไปเอาข้าวสิบปีอ่ะแต่ถ้าพอเอาบอกว่าไปขายต่างประเทศแล้วเห็นมียกตัวอย่างนะว่าแอฟริกาอ้าว
อืม ครับ อา ใช่ครับ
พอแอฟริกาฟังข่าวนี้ก็เฮ้ย ประเทศไทยมีข้าวใหม่กว่านี้ไหมไม่มีเหรอ
เออทำไมเอาข้าว
อืม
สิบ ปีมาขายเรา
อ่า แล้วพอสิบปีไปขายแล้วถ้าเกิดเป็นปัญหานะโอตอนนี้เสียเลย
อื
ได้ตังค์ไม่กี่ร้อยล้านแต่ว่าชื่อเสียงเสียไปหมด
ม ครับ
ฉะนั้นตรงนี้จริงๆเนี่ยตัวแบบทางออกข้าวอันเนี้ยมันก็มีเรื่องเอาละถ้าทางวิทยาศาสตร์ไปฟอกขาวได้แล้วจะไปขายประเด็นหนึ่งแต่จริงๆมันก็มีอีกตัวแบบหนึ่งควรจะแปรรูป
ครับอืม ครับ
อ่าเป็นแอลกอฮอล์เป็นอะไรไป
อาๆ
อ่าถ้าอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วจริงๆควรจะเลือกตัวแบบนี้ด้วยเพราะมันไม่ส่งผลกระทบอะไรเลยเงินอาจจะได้น้อยลงหน่อยแต่ว่าไม่เสียภาพลักษณ์ของประเทศ
อ๋อ ครับ อืมๆ ๆ อ๋อ แต่ดันไปเลือก
ใช่ครับ เอาล่ะพอเลือกเลือกคนนำเสนอก็มีปัญหา
อา
ตัวแบบที่จะ ใช้ก็มีปัญหา
ครับ
ก็สรุปแล้วก็มีแต่ปัญหาแต่เชื่อว่าสักพักเนี่ยเรื่องนี้ก็จะต้องจางลงไป
อ๋อ จะเงียบหายไปเหรอครับ
อ่าใช่เพราะว่า
อา
มันไม่มีแต้มบวกมีแต่แต้มลบ
เอออะ
ใช่ครับ
ทีนี้มีคุณผู้ชมพิมพ์ความเห็นกันมาเยอะพอสมควร
ครับ
นะฮะ บางท่านก็บอกว่าคนที่คิดว่าข้าวดีมันไม่เสียก็เอาไปกินเองสิ
นั่นแหละเห็นไหม
กล้ากินหรือเปล่า นี่คนดูพิมพ์มานะฮะ บอกว่าข้าวสีทองคนธรรมดากินไม่ได้
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ
นะ ข้าว สิบ ปีทำลายเครดิตข้าวไทย
นั่นแหละครับ
เนี่ยฮะ
ตรงเป๊ะ
บ้านเราไม่ขายข้าวมีพิษให้คนกินมันบาปนะ
นั่นแหละครับ
อ่ะ ก็แสดงความเห็นกันมาได้คุยข่าวกันทีนี้
ใช่ครับ เพราะตอนนี้ชั้นต้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็บอกแล้วเฮ้ยมันมีสารก่อมะเร็งและแบบที่ออฟว่าอีกสักอาทิตย์เดี๋ยวจะยิ่งยิ่งรู้ชัดอ่าเพราะว่ามันจะได้มีหลายคณะมาเทียบเคียง
อ่ะใช่ฮะ ยืนยัน ถูกต้อง
อ่าถูกต้องครับ
นะฮะ อ่ะ ทีนี้
ครับ
ผมว่าประเด็นหนึ่งที่หลายคนสงสัยแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสคุยกับคุณจตุพรพรหมพันธ์
ครับ ครับ
ผมก็ถามคำถามนี้เหมือนกันเลยว่า
อ่า
แล้ว แล้วทำไมจู่ๆบางทีคนก็บอกลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามันยังมีข้าวอยู่
ใช่
จู่ๆทำไมพรรคเพื่อไทยไปขุดออกมาให้กลายเป็นประเด็นจะเอาออกมาขายทำไมถึงไป เนี่ยไปเอามาให้มันกลายเป็นหอกทิ่มตัวเองหรือเปล่าทำไม
นี่แหละ เพราะตรงนี้
เออ
คนก็เลยมองเป็นประเด็นการเมืองเลย เพราะว่าท่านภูมิธรรมโผล่มา
อ่า ครับ
และข้าวเนี้ยมันมีปัญหาในรัฐบาลยิ่งลักษณ์จริงไหมจำนำข้าว
ครับ อืม
แล้วก็มีถูกเรียกว่าถูกโหมโลงอ่ะ
ครับ
จากฝ่ายยึดอำนาจอ่ะ ว่ามีการคอร์รัปชันคอร์รัปชันก็หนักอยู่แล้วแล้วมาบอกว่าเนี่ยทำให้มีข้าวเน่าเสีย
อืม ครับ
นะครับก็เพื่อต้องการให้เป็นข้าวไม่ดีล่ะ แต่ก็มีปุจฉาเกิดถามขึ้นเหมือนกันตอนช่วงระหว่างที่รัฐบาลสืบทอดอำนาจมาดูแลอยู่เนี่ย
ฮะ
เอ๊ะคุณก็ปล่อยปละละเลยหรือเปล่า
อืม
ว่าไอ้ข้าวที่เก็บในคลังเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วทางวิทยาศาสตร์ถ้าเก็บดีนะ แล้วก็ให้ยาพ่นยาอะไรไว้นะก็มันก็เก็บได้เป็นสิบปีได้เหมือนกัน
ครับ อืม
นะแต่ก็แน่นอนก็มีบางคลังที่ไม่เก็บไม่ดี แล้วก็ในรัฐบาลที่แล้วเนี่ยก็ไปอาศัยตรงนี้เลยว่าเอ้ย
ครับ
ข้าวไม่ดีเป็นข้าวเสียข้าวเน่า
อืม
แล้วก็เอาไปขายทำเป็นอาหารสัตว์ก็มีข้อครหาเหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆข้าวเนี่ยมันอาจจะดีอยู่นะ
อืม
ดีในระดับหนึ่งสี่ห้าปีดีแต่คุณเนี่ยไปทำให้มันเป็นเสียซะ
ฮะ
เพื่อไปขายเป็นอาหารสัตว์แต่จริงๆไม่ใช่เป็นอาหารสัตว์ละคุณก็ไปแปลงร่างกลับมาเป็นข้าวดีมาขายคนอีกก็ได้
ฮะ อา
อ่าแต่ตอนนี้พอท่านภูมิธรรมเข้ามาอาจจะมองแง่การเมืองมากกว่าแง่ปกติที่ควรจะเป็นเพื่อจะไปลบล้างก็เอ้ยเนี่ยถ้าเก็บไว้ดีข้าวยังดีไอ้ข้าวที่สงที่เสียไม่ใช่ที่ไปขายไปในสัตว์นะทางนู้นน่ะแสดงว่ามีกลิ่นว่าจะคอร์รัปหรือเปล่า
อืม อืม อ๋อ
แต่ปรากฏว่าพอมานำเสนอเพื่อจะบลัฟกลับที่ไหนได้เลยเด้งกลับมาใหม่
เป็นบูมเมอแรง
เออบูมแมลงเพราะยังไงไอ้สิบปีเนี่ยมันยากที่สังคมจะรับได้
ครับ
เอาละแค่พิสูจน์ทราบว่ามัน มันมันมันไม่เสียโดยทางเทคนิคเนี่ยพอทำได้
อืม
แต่ยังไงเนี่ยโอ้บ้านเมืองเราก็ไม่ได้ขาดแคลนข้าวถึงขนาดจะไม่มีจะทานแล้วก็
ครับ
มีฝีไม้ลายมือที่จะผลิตส่งออกได้
อืม
ฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันสุ่มเสี่ยงก็ไม่ควรเลือกทางนี้
เออ
เพียงแต่อาจจะพิสูจน์ทราบได้ว่าเอาละข้าวนี้ไม่ได้เสียถ้าถ้าเก็บดี
ครับ
ก็เพียงพอแล้วแต่ไอ้ที่จะขยายผลเอาไป
อืม
ขายเขยมีประมูลเนี่ยอันนี้ไม่ควรใช่ครับ
อืมอีกหนึ่งเรื่องที่ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นบูมเมอแรงตีกลับมาเหมือนกันก็คือกรณีคุณสุทินคลังแสง
ครับ ครับ นั่นแหละครับ
รัฐมนตรีกลาโหมที่ให้สัมภาษณ์สื่อว่าอ้าวถ้าสมมุติว่ามีการอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนะฮะค
ครับ ครับครับ
ือถ้าพิสูจน์ได้แล้วว่าข้าวปลอดภัย
ครับ
ก็พร้อมที่จะรับมาให้พลทหารเนี่ย
ครับ ครับ
รับประทานแต่แน่นอนนะฮะโอ้โหคุณหญิงสุดารัตน์หรือใครต่อใครก็ออกมาบอกเลยโอ้โหปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ โอ้โห
อาหารของทหารเกณฑ์เนี่ย
<laughs> เสียการทรงตัวเลยใช่
มันก็ไม่ใช่ว่าจะดีอยู่แล้ว
อ่าถูกต้อง
และยังจะมารับข้าวสิบปีไปให้ทหารเกณฑ์อีกหรือ
ก็นี่ไงเพราะมันจะกลับมาต้นทานนะที่เขาบอกเฮ้ยประเทศเราเนี่ยมันไม่มีข้าว
อืม
แบบใหม่ๆเลยเหรอ
ครับ
ถึงจำเป็นต้องไปซื้อข้าวสิบปีมาทานน่ะ
อืม
นั่นล่ะมันคือปัญหา
ครับ
ฉะนั้นพอท่านรัฐมนตรีกลาโหมเอ่ยปากเอาล่ะถึงแม้จะบอกว่าถ้าข้าวนี้มันดีทานได้ก็จะซื้อมาแต่คนจะถามว่าเฮ้ยมันขาดแคลนข้าว
ฮะ อืม
สารขนาดนี้เชียวเหรอ
อืม
มันก็เสร็จอีก
ครับ
ก็สุดท้ายเสียการทรงตัวไปอีกคน
อืม
ครับ
พี่แมวคิดยังไงกับเออผมก็คือผมพยายามจะ
ครับ
balance ความคิดเห็นนะฮะเนี่ยอย่างคุณผู้ชมบางท่านก็พิมพ์มานะบอกว่าแอฟริกาเนี่ยเขาเอ่อมีหลายประเทศนะที่ประชากรอดอยากไม่มีจะกิน
ครับครับ ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเขาต้องกินดินกันแล้ว
ครับ
ซื้อข้าว สิบ ปีไปเนี่ยเขาไม่น่าบ่นอ่ะเราหลากหลากหลายความเห็นนะวันนี้นะฮะมีบางท่านก็บอกว่าเอ่อ
ครับได้หลากหลายความเห็นใจ
โลกเข้าไปดวงจันทร์แล้ว วิทยาศาสตร์มันตอบได้ว่าควรกินหรือไม่
ครับนั่นแหละ
รัฐบาลไม่ต้องโปรโมทมากหรอกอันนี้ก็หลายความเห็นเหมือนกัน
นั่นแหละ อ่า
ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่ผมจะถามก็คือว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมันได้คุ้มเสียจริงๆไหมณตอนนี้ฮะ
อ้าวในทางการเมืองนี่มีแต่เสียเลยไม่มีได้
อืม
ในทางการเมืองเนี่ย
ครับ
คนนำเสนอก็เป็นปัญหาตัวแบบที่จะนำเสนอก็เป็นปัญหา
อืม ครับ
ฉะนั้นเริ่มต้นทั้งตัวบุคคลทั้งตัวแบบก็ถือว่าสอบไม่ผ่านแล้ว ครับทางการเมืองเพราะตอนนี้เราดูสิ
อืม
ไม่มีถึงแม้จะมีเหตุผลนะ
ครับ
ว่าทางแอฟริกาอดอยากยากแค้นอะไรยังไงปั๊บเนี่ย
อืมอืมอืม
แต่ในภาพของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย คนก็ไม่เคยมั่นใจเลย
ครับ
ว่าที่ว่าจะไปส่งออกเนี่ย
อืม
เฮ้ยจริงๆกลัวจะกลายพันธุ์มากกว่าไงกลายพันธุ์คือเอาข้าวใหม่ผสมในระดับหนึ่งแล้วสุดท้ายกลับมาอยู่ตลาดขายภายในประเทศนั่นแหละ
ครับ อืม ครับ
แต่การประมูลนั้นได้ราคาต่ำจริงไหม
อืม
อ่าแต่ว่าเอามาขายในปกติ ราคาสูงเพราะแบบพวกเราจะไปรู้เหรอ
ครับ
ถ้ามาผสมผสานแล้วใช่นั่นแหละครับ
อืมอืม ประเด็นหนึ่งที่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางเพื่อไทยเขานิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็คือว่าผมก็ไปอ่านความเห็นของคนที่เขาอาจจะเชียร์พรรคเพื่อไทยหรือว่ารัฐบาลเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสิ่งที่เพื่อไทยทำตอนนี้แล้วคุณจะปล่อยให้ข้าวเนี่ยมันเน่าคาโกดังไปเลยเหรอนี่ก็สิบปีแล้วนะ
ครับ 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 ครับ
ไม่เคลียร์ตอนนี้จะไปเคลียร์ตอนไหนล่ะก็ต้องเคลียร์ตอนนี้บางคนเขาก็บอกว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีก็ไม่ต้องขายไงแค่นั้นเองถ้าตรวจสอบแล้วมันมีสารก่อมะเร็งก็ไม่ต้องขาย
ครับ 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 ครับ
คนจะมาประมูลก็ไม่ต้องซื้อเขาว่าอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ ก็นี่ไงฮะแต่ที่เขาคนเขาบอกไงจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ข้าวตัวเนี้ย
อ่า
มันมีตัวแบบ ที่จะกลายพันธุ์ เป็นอย่างอื่นได้
อืม
เราก็ต้องแสดงสติปัญญาตรงนั้นนักวิทยาศาสตร์นักโภชนาการ
ครับ
เขาบอกเอาละครับไม่ต้องมาทะเลาะละว่ามันเป็นข้าวเก่าแล้วจะแปลงเป็นใหม่ได้หรืออะไรก็ตามแต่มันมีอีกวิธีหนึ่งถ้าคุณไปทำเป็นแอลกอฮอล์กลั่นซะมันก็แปรรูปไปได้อีกแบบหนึ่งก็เอาไปขายได้อยู่ดี
อาอา ครับ อืม อันนั้นน่าจะจบสวยกว่า
อ่าอันน่าจบสวยกว่าแน่ไม่ต้องมีข้อครหาเป็นทางวิทยาศาสตร์ด้วยใช่ครับ
อา แต่คิดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะเงียบๆเรื่องนี้ไปแล้วนะฮะ
อ่าเงียบๆเรื่องนี้ไปและเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยถ้ายังมีปัญหาที่คาราคาซังอยู่ในโกดังแล้วจะแปรรูปเนี่ยยังมีโอกาสอยู่
ครับครับ
เพราะยังไงดีก็ปล่อยทิ้งมันเสียเน่าไปเพราะพอมาแปรรูปมันก็ได้มูลค่าเพิ่มอยู่ดีครับใช่ครับ
อืม อา คือถ้าไปออกหน้าว่าเป็นทางแอลกอฮอล์เนี่ย
อ่าหรืออาจจะอย่างอื่นอีกเราไม่รู้นะต้องไปถามนักวิทยาศาสตร์โภชนาการซึ่งเขา
อา
นักเคมี
ๆเขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้
อ่าเขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้
ซึ่งมันอาจจะ ดูดีกว่าตอนนี้
อ่าดูดีกว่าแน่นอนใช่ครับ
ครับครับครับอ่ะนี่คือเรื่องของข้าว สิบ ปีแต่ว่าไหนๆเจอพี่แมวทั้งทีเนี่ยขออนุญาตถามถึงประเด็นอื่นๆด้วย
ครับ ครับ ได้เลยยินดีครับ
นะ ผมก็จะต่อเนื่องไปที่เรื่องของนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เป็นนโยบายเรือธงนะคุณผู้ชมฮะก็คือดิจิตอลวอลเล็ต
ครับ ครับ
หนึ่งหมื่น บาทแต่ผมคงไม่ถามแล้วแหละเพราะผมถามมาหลายท่านแล้วว่า
ครับ ครับ ครับ
จะได้ไม่ได้จะเกิดไม่เกิด
ครับ
ผมถามตรงนี้ดีกว่าว่ามันนำมาซึ่งการที่ทำให้เพื่อไทยกับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
ดูจะมีปัญหากัน
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายตรงนี้ในมุมของพี่แมวมองยังไงที่ทำที่มันเลยกลายเป็นว่าเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองฝ่ายเลยตอนนี้
ครับใช่ครับ คือณ ตรงนี้ถ้าเราดูเนี่ยไอ้ข้อโต้แย้งส่วนมากคนจะไปให้น้ำหนักว่าเฮ้ยปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
แต่ถ้าเราไปดูตอนที่ มันเป็นข่าว ชั้นต้นนะ
ครับ
ที่คนเห็นต่างเห็นแย้งเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เฉพาะธนาคารแห่งประเทศไทยนะ มันกลายเป็นนักวิชาการ
อืม
นักเศรษฐศาสตร์ธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม
แล้วแม้กระทั่งหน่วยงานของรัฐบางส่วนด้วยต่างๆมันไม่ใช่เฉพาะธนาคารแห่งประเทศไทยหรอก
ครับ อืม
แสดงว่าตรงนี้ มันต้องเอากลับมาพินิจพิเคราะห์
ครับ
พอสมควร นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเฉพาะธนาคารแห่งประเทศไทยล้วนๆเอ้ยอ่าอันนี้อาจจะตั้งข้อสังเกตหงุดหงิดกันได้
อืม ครับ
นะครับเพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าธนาคารแห่งประเทศไทยทำถูกทุกเรื่องนี่ในอดีตก็สร้างภาระให้บ้านเมืองมาเยอะแล้วเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่อันเนี้ยถ้าเราดูฝ่ายที่มาต่อต้านเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะธนาคารแห่งประเทศไทยไง
มันหลายหน่วย
มันมีหลายหน่วยและโดยเฉพาะยิ่งนักวิชาการ
อืม
ในคณะเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายของมหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
เรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยนะแทบจะทั้งหมดอะ
อืมอืม ครับ
ยืนยันว่ามันไม่ควรที่จะขับเคลื่อนต่อ
งั้นงั้นทำไมทำไมในมุมของเพื่อไทยเนี่ยเขาดูจะชนกับธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่เจ้าเดียวแล้วคือคือก่อนหน้านี้เนี่ย
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
เราเราจะเห็นภาพว่าเป็นนายกเศรษฐา
ครับ
กับผู้ว่าเศรษฐพุทธ
ใช่ครับ
ที่เหมือนจะมีปัญหากันแต่พอคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารไปพูด
อ่าอ่าเป็นปัญหากัน ครับ ครับ
ในวันที่แถลงสิบปีสิบเดือนอะไรเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ปรากฏมันขยายวงเลยจากนายกกับผู้ว่ามันกลายเป็นเพื่อไทยกับแบงก์ชาติไปแล้วตอนนี้
ใช่ คือแทนที่มันจะเป็นบุคคลเนี่ยมันเลยกลายเป็นสถาบัน
ครับ
ตรงเนี้ย
อืม
มันเลยเลยอันตราย
อืม
และขณะเดียวกันเราต้องยอมรับนะเครดิตระหว่างท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
กับเครดิตของสถาบันคือธนาคารชาติเนี่ย
อืม
โอ้มัน
อ๋อ
ในทางเครดิตเขาได้เปรียบกว่าอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับมันก็ทำให้ไม่ต้องอธิบายต่อก็ก็เสียการทรงตัวอีก
อืม อ๋องั้น
ใช่ครับ
งั้นถ้าผมมองในมุมของคนที่เขามองจากข้างนอกเข้าไปที่งานแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยในวันนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่คนบางคนเขาก็จะคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมือเศรษฐกิจของเพื่อไทย
ครับ
ก็ตั้งเยอะนะฮะ
ครับใช่
ทำไมเขาถึงเลือกให้คุณแพทองธารเป็นคนพูดหรือชนกับแบงก์ชาติฮะถ้ามองในมุมของเพื่อไทยนะฮะ
ก็นะตรงนี้ไงเพื่อต้องการสร้างเครดิตยกระดับ
อ่า
หัวหน้าพรรคขึ้นมาให้มันป๊อปอ่ะพูดง่ายๆเพราะประเด็นนี้มันเป็นประเด็นฮอต
ครับ อืมอืมอืม ครับ
แล้วเริ่มมีความรู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะมีแนวร่วมมีมวลชนเข้ามาเสริม
ที่เห็นด้วย
อ่าที่เห็นด้วย
อ่าอ่า
ก็ยกระดับปัญหาขึ้นมา
ครับ
นั่นแหละครับเท่านั้นเอง
อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้าเอาคนอื่นพูดอ้าวมันก็เพราะตอนนี้มันอยู่ระหว่างที่กำลัง เขาเรียกว่ามะม่วงบ่มแก๊สอ่ะ
ครับ
จะบ่มให้ตัวหัวหน้าขึ้นมาก็เอาประเด็นนี้ เอามาใช้ซะเลยใช่ครับ
ครับ อืม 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 แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เอ่อ เรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
ก็ต้องถามสักนิดพี่แมวคิดว่าสิ้นปีนี้ปลายไตรมาสสี่นี่ต้องเกิดไหมฮะ
ครับ คือณตอนนี้จะพูดยังไงเนี่ยคนมัน เชื่อไปในแนวโน้มว่ามันไม่เกิด
อืม
เพราะจากปรากฏการณ์ที่ผ่านมาไง
ที่มันเลื่อนนะฮะ
มันเป็นโรคเลื่อนจน จนคนก็
อืม
ไม่ได้ให้เครดิตไปแล้วแต่ถามว่า
ครับ
เมื่อเป็นนโยบายเรือธง แต่สุดท้ายเนี่ย ถึงขั้นเปลี่ยนรัฐมนตรีคลังแล้วนะ
ครับ
ก็จริงๆท่านนายกเป็นรัฐมนตรีคลังเอง
อืม
แสดงว่าปัญหาข้อบกพร่องของเรื่องนี้คือตัวรัฐมนตรีคลังคือตัวท่านเองนะท่านก็เลยปลดตัวเองซะเปลี่ยนออกเอาคนใหม่มา
อา ครับ
คนใหม่มาเนี่ยแต่สุดท้ายแนวโน้มเชื่อว่าจะเป็นหาทางออกเพื่อจะลง
อืม
มากกว่าที่มันจะเดินไป
คิดว่าหาทางลงมากกว่าคิด
อ่า ถูกต้องเพราะเราดูตอนเนี้ยที่มาอธิบายความและเห็นตัวเลขเงินว่าจะเอามาจากไหนเนี่ย
ว่าหาทางไปเหรอฮะ อา
ว่าเหมือนจากงบประมาณปีหกเจ็ด
ใช่ครับ
ที่น่าคาดการณ์ว่า จะเหลือเนี่ย
อืม
ซึ่งจริงๆไม่น่าไปคาดการณ์เพราะจริงๆคุณออกแบบมาว่าจะต้องเอามาใช้
ใช่ครับ
เพื่ออัดฉีดเศรษฐกิจอยู่แล้วคนเขาก็ไปตั้งข้อสังเกตอ้าวฉะนั้นไอ้งบที่ผ่านมาคุณก็มานั่งหลอกประชาชนอีกแล้วสิ
อืม
ก็จะได้ว่ากันตัวนี้มาอ่ะได้งบหกแปดแล้วก็แน่นอนไอ้งบจากธนาคารธกส
อืม ธกส ครับ
มันก็เลยเป็นปัญหาว่าณตอนนี้จะผ่านด่านธกสหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อื
เพราะว่ามันอาจจะไปขัดกับข้อกำหนด
ม ครับ
ในอำนาจของธกสอยู่
อืม
ถ้าตัวนี้ไม่ผ่านตอนนี้เหนื่อยเลยเพราะมันตัวเลขตั้งอีกแสนกว่าล้าน
ใช่ครับอืม
อ่าใช่ครับ
แปลว่ามีโอกาสที่มันอาจจะไปต่อยาก
แต่ว่าแสดงออกว่าได้ทำทุกวิถีทางแล้ว
อ
แต่เนื่องจากมันติดข้อจำกัดทางตัวบทกฎหมายและติดจากธกสเนี่ยจากนั้นเนี่ยจะต้องไปใส่เพื่อไปผ่านคณะรัฐมนตรีเนี่ยเชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งตอนนี้บรรยากาศก็ไม่ค่อยราบรื่นเนี่ยก็คงไม่มีใครไปเสี่ยงด้วย
ืม แต่ว่าก่อนก่อนหน้านี้ก็เป็นครั้งแรกเลยฮะที่ออกมายืนแถลงร่วมกันกับพรรคร่วม
อ่าใช่ครับ อ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อ่า
แต่ณตอนนี้ถ้ามัน
ณตอนนี้อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วฮะ
ใช่เพราะพรรคร่วมเขายืนยันไงเขาโอเคแต่ถ้าถูกกฎหมายนะ
อ่า อ๋อ